เคท คอฟฟี่ สุดปัง นำทัพรับรางวัล BEAUTY BIZ AWARDS สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา สภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ เพื่อมอบให้แก่ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นในรอบปี ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกับรางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น BEAUTY BIZ AWARDS สองพันยี่สิบสี่ ในโครงการส่งเสริมธุรกิจและพัฒนาเศรษฐกิจของประชาคมอาเซียน ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ เป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในบุคคล องค์กร นักธุรกิจ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ เคท คอฟฟี่ ตัวช่วยดีๆในการเผาผลาญไขมัน ควบคุมการทานอาหารได้ดี และยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทานไปในตัว ด้วยวิตามินดีดมากมาย โดยมีคุณมณีรัตน์ ตัวแทนจาก เคท คอฟฟี่ เข้ารับรางวัล และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ เคท คอฟฟี่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มณีรัตน์ไรอันนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ เคท คอฟฟี่ ค่ะ ดีใจมากค่ะที่แบบได้รับความไว้วางใจจากอ่าสำนักงานนะคะ ที่มารับรางวัลก็เอ่อภูมิใจมากค่ะ จุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆแล้วจินอะท้องสามคนแล้ว ก็คือหุ่นมันไม่ลด แล้วทีนี้คุณแม่ท้องสามเนาะทุกคนก็รู้กันใช่ไหมคะว่าหุ่นมันลดยาก ก็เลยคิดว่าอยากจะทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมาที่ปลอดภัยแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ test เองค่ะ คุณแม่ test เองทานเอง แล้วก็ค่อยปล่อยปล่อยออกตลาดใช่ ก็คือ test แล้วปลอดภัยโอเคได้ผล ก็ถึงกล้าที่จะขายสู่ตลาดใช่ค่ะ นานไหมเหรอคะ คุณแม่ test อยู่ประมาณ สาม เดือน ลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ โลได้ ทานข้าวได้ปกติ แต่ว่ากาแฟของคุณแม่ก็คือจะทานแล้วก็คือจะหิวน้อย แล้วก็ burn ดีระบายง่าย ของคุณแม่แตกต่างเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ส่วนมากเป็นสมุนไพรค่ะ ใช่ แล้วก็เน้นถึงเรื่องวิตามิน ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องน้ำหนักอย่างเดียว แต่ว่าช่วยถึงเรื่องภูมิคุ้มกันด้วย วิตามินซีด้วย ช่องทางในการตลาดก็คือมีไลฟ์สดบ้าง แล้วก็จัดโปรเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะ คุณแม่จำหน่ายเพียงผู้เดียว ใช่ค่ะ อนาคตคิดว่าจะมีค่ะ ใช่ ต้องวางแผนการตลาดดีๆ แล้วก็วางวางแผนเรื่ององค์กรดีๆก่อน ใช่ค่ะ ก็อยากฝากกาแฟ เคท คอฟฟี่ นะคะ ไว้ให้ทุกคนเปิดใจลองดู เพราะว่าการันตีจากรางวัลนะคะว่ามีคุณภาพที่ดีปลอดภัยแล้วก็ได้ผลแน่นอนค่ะ